เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพียงนิยาย หากแต่เป็นเงาสะท้อนของกฎแห่งกรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เมื่อใดที่เรายังไม่เห็นจริงในความหมายนี้ เมื่อนั้นชีวิตก็ยังเต็มไปด้วยความประมาท สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะขอเล่าเรื่องราวหนึ่ง ซึ่งอาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราที่ต่อชีวิต ความตาย และสิ่งที่รออยู่เบื้องหลังได้อย่างสิ้นเชิง ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง อยู่ห่างจากตัวเมืองไปหลายกิโลเมตร มีชายคนหนึ่งชื่อว่าสมภพ สมภพเป็นคนมีฐานะ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บ้านใหญ่โต รถหรู มีคนงานคอยรับใช้ เขามักเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คนเพราะเงินทอง แต่แท้จริงแล้ว ในหัวใจของเขานั้น เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว เขาไม่เชื่อเรื่องบุญบาป มักพูดเสมอว่า นรกสวรรค์ไม่มีจริง คนฉลาดต้องหาวิธีโกยให้มากที่สุด ในเวลาที่ตัวเองยังหายใจ ด้วยความคิดเช่นนี้ ชีวิตของเขาจึงเต็มไปด้วยการเอาเปรียบผู้อื่น หลอกลวงคู่ค้า ดื่มเหล้าเมายา เที่ยวกลางคืน ประพฤติผิดในกาม และไม่เคยแคร์หัวใจใครเลย แม้บางครั้งภรรยาและลูกๆจะพยายามชวนทำบุญตักบาตร แต่เขาก็มักหัวเราะเยาะ เสียของเปล่า เอาเงินไปทำธุรกิจยังได้กำไรดีกว่า เวลาผ่านไปจนเขามีอายุ 55 ปี โรคร้ายก็มาเยือนอย่างไม่คาดฝัน สมภพล้มป่วยด้วยโรคหัวใจ เขานอนอยู่บนเตียงใหญ่ มีหมอคอยดูแลอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้น ทุกอย่างก็ไม่ได้ช่วยให้เขาหนีจากความจริงที่ชื่อว่า ความตายได้เลย คืนหนึ่ง เวลาประมาณ 2:30 เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นเส้นตรง ปี๊ด ดวงตาของสมภพค่อยๆปิดลง ร่างกายแข็งทื่อ ครอบครัวร่ำไห้โฮอยู่ข้างเตียง แต่เรื่องราวของสมภพเพิ่งจะเริ่มต้นค่ะ
สมภพลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ข้างเตียง เห็นร่างกายของตัวเองนอนแน่นนิ่ง เขาตกใจมาก พยายามตะโกนเรียกลูกเมีย แต่ไม่มีใครได้ยิน เขาเอื้อมมือไปแตะภรรยา แต่กลับทะลุผ่านเหมือนเงา เขาเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่ความฝัน เขา ตายแล้ว เสียงลมวังเวงดังขึ้นเบาๆ ทันใดนั้น ปรากฏร่างของบุรุษสูงใหญ่ ผิวดำแดง ตาดุดัน ถือหอกเหล็กยาว เสียงดังก้องว่า ถึงเวลาแล้ว สมภพ เจ้าต้องไปชดใช้ผลแห่งกรรมที่ตนก่อไว้ สมภพตัวสั่น รีบถอยหลัง ไม่ ข้ายังไม่อยากไป ข้ายังมีสมบัติ ข้ายังอยากอยู่ แต่ชายร่างใหญ่นั้นยื่นโซ่เหล็กมาล่ามข้อมือของเขา แล้วดึงลากออกจากบ้าน เท้าของสมภพเหมือนถูกตรึง ลากไปตามเส้นทางมืดมิด ไม่มีแสงไฟจากโลกมนุษย์อีกต่อไป เบื้องหน้าปรากฏเป็นประตูบานมหึมา ประดับด้วยลวดลายแปลกประหลาด แสงสีแดงสลัวส่องลอดออกมา พร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวนก้องสะท้อนมาจากเบื้องลึก ประตูนั้นคือประตูแห่งยมโลก นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่สมภพไม่อาจหลีกหนี การเดินทางที่ทุกวิญญาณต้องผ่าน หากไม่อาจชำระหนี้กรรมที่ตนก่อไว้บนโลกมนุษย์ แล้วคุณล่ะคะ หากวันนี้ถึงคราวต้องเดินทางแบบเขา คุณพร้อมหรือยัง ประตูยมโลกค่อยๆเปิดออก เสียงโซ่เหล็กที่พันธนาการสมภพดังกระทบพื้นแข็ง เมื่อประตูมหึมานั้นเปิดออก สมภพถูกลากเข้าไปในโถงกว้างใหญ่กว่าที่เขาเคยเห็นในชีวิตใด ที่นั่นไม่มีแสงแดด ไม่มีท้องฟ้า มีเพียงเพดานสูง มืดทะมึนเหมือนเมฆดำกดทับลงมา ผนังห้องเป็นหินสีดำ มีเปลวเพลิงแผ่วๆลอยขึ้นจากพื้น เหมือนลมหายใจของนรก เบื้องหน้าสมภพปรากฏบัลลังก์สูงตระหง่าน ประดับด้วยเพลงแดงที่ไม่เคยมอดดับ บนบัลลังก์นั้น คือพระยายมราช ผู้พิพากษาแห่งกรรม นั่งอย่างสงบ แต่ดวงตาคมกริบ เหมือนรู้ทุกความลับของสรรพสัตว์ พระยายมราช เอื้อมมือไปหยิบสมุดเล่มใหญ่ สมุดที่ไม่มีใครบนโลกเคยเห็น เป็นสมุดแห่งกรรม ที่บันทึกการกระทำเล็กใหญ่ของมนุษย์ทุกคนไว้อย่างละเอียด ไม่มีสิ่งใดปิดบังได้ พระยายมราชเอ่ยเสียงดังก้อง สมภพเจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้รับโอกาสมากมาย แต่เจ้ากลับใช้ชีวิตในทางผิด เจ้าลักทรัพย์ เอาเปรียบผู้คน ประพฤติผิดในกาม ดื่มสุรา พูดเท็จ และเมินเฉยต่อผู้ถูกยาก กรรมที่เจ้าทำไว้ ไม่ได้สูญหายไปไหน มันฝังอยู่ในจิตวิญญาณเจ้านี่เอง สมภพตัวสั่น เขาคุกเข่าลงตรงหน้า พยายามร้องไห้ขอชีวิต ข้าไม่รู้ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้ายังอยากกลับไปแก้ไข แต่พระยายมราชเพียงส่ายหน้า เมื่อยังมีลมหายใจ เจ้าไม่เคยคิดแก้ไข แต่ยามสิ้นลมหายใจ ย่อมสายเกินไปแล้ว
เหล่าอสูรเฝ้าศาลาต่างส่งเสียงหัวเราะเย้ยหยัน วิญญาณจำนวนมาก รอคิวรับคำพิพากษา ต่างร่ำไห้โอดครวญ แต่ไม่มีใครได้รับการผ่อนปรน สมภพถูกอสูรสองตนจับแขนทั้งสองข้าง ลากออกจากศาลา เสียงพระยายมราชดังตามมา จงไปเถิดสมภพ ไปชดใช้หนี้กรรมของเจ้าในขุมนรกทั้งหลาย เสียงนั้นดังก้องสะท้อนในอกของเขา เหมือนจะสลักลงไปในจิตวิญญาณ สมภพพยายามดิ้นรน ร้องไห้คร่ำครวญ แต่ไม่ว่าจะร้องมากเพียงใด ก็ไม่มีใครช่วยได้ เขาถูกลากไปบนเส้นทางยาวมืดมิด เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณมากมาย ที่ถูกทรมานอยู่ตามสองข้างทาง มีวิญญาณบางดวงถูกหอกเหล็กเสียบ มีบางดวงถูกไฟเผา มีบางดวงถูกต้มในน้ำเดือด ภาพเหล่านี้ทำให้เขาหวาดหวั่นสุดขีด ใจเขาเต้นแรง รู้แล้วว่านรกไม่ใช่เรื่องเล่าหลอกเด็ก แต่มันคือความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่าฝันร้ายใดๆ สุดทางนั้นคือปากเหวใหญ่ ลุกเป็นไฟแดงฉาน นี่คือประตูสู่ขุมนรกขุมแรก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการชดใช้กรรม สมภพกำลังจะได้รู้จักความหมายของคำว่า นรกด้วยตัวเอง สมภพถูกอสูรลากเข้ามายังขุมนรกขุมแรก ขุมแห่งไฟลุกโชนไม่สิ้นสุด เบื้องหน้าของเขาคือทะเลเพลิงกว้างใหญ่ ไม่มีชายฝั่ง ไม่มีน้ำ มีแต่เปลวไฟที่พ่วยพุ่งสูงขึ้นไม่หยุด ราวกับหิวโหยวิญญาณที่จะมาสังเวย อสูรตนนั้นใช้หอกเหล็กผลักสมภพตกลงไปกลางเพลง ทันทีที่ร่างเขากระแทกเปลวไฟ เนื้อหนังถูกเผาไหม้จนมอดดำ ความเจ็บปวดรุนแรงกว่าที่มนุษย์จะเคยสัมผัส แต่เขาไม่อาจตายได้ ร่างกายกลับคืนสภาพเดิม แล้วก็ถูกเผาอีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่มีวันสิ้นสุด นี่คือผลกรรมแห่งความโกรธ ความเกลียด และการทำร้ายผู้อื่นที่สมภพเคยทำไว้ ทุกครั้งที่เขาเคยตวาด กดขี่ หรือเฆี่ยนตีผู้อื่นด้วยอำนาจและความโกรธ วันนี้เขากำลังลิ้มรสไฟเผาอันเดียวกับที่เคยส่งต่อไป เสียงไฟสู้ซ่า ร้องโหยหวนดังเบื้องหลัง สมภพกรีดร้องสุดเสียง พอแล้ว ข้าทนไม่ไหว โปรดยกโทษให้ข้าที แต่ยิ่งร้องไฟก็ยิ่งแรงขึ้น เจ็บปวดจนสติแทบจะแตกสลาย เมื่อการเผาไหม้จบลง อสูรก็ลากสมภพขึ้นมาจากทะเลเพลิง เขานอนหอบหายใจ ร่างกายเต็มไปด้วยรอยไหม้ แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ เพราะที่นี่ไม่มีความตายที่จะปลดปล่อย มีแต่การทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากนั้นเขาถูกลากไปยังขุมถัดมา คือนรกแห่งหอกเหล็ก เสียงโลหะกระทบกัน กริ๊ง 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 พื้นดินในนรกขุมนี้เต็มไปด้วยหอกเหล็กแหลมคม ปักเรียงรายไปสุดสายตา ทุกก้าวที่เดินลงไป หอกก็จะแทงทะลุฝ่าเท้า เลือดสาดไหลนอง สมภพถูกผลักลงไปบนหอก ร่างกายถูกแทงทะลุจากฝ่าเท้าขึ้นไปถึงอก เจ็บปวดจนดวงตาแทบถลน เขาพยายามจะยกเท้า แต่เมื่อยกขึ้น หอกอีกอันก็แทงเข้าที่หลังและต้นขา ไม่มีทางเลือก ไม่ว่าจะหยุดหรือก้าวต่อ ก็ถูกหอกแทงอยู่ตลอดเวลา นี่คือผลแห่งการย่ำยีหัวใจผู้อื่น ทุกครั้งที่เขาเคยย่ำยีศักดิ์ศรีคนอื่น เอารัดเอาเปรียบ ไม่สนความเจ็บช้ำนั้นใจ วันนี้เขาได้เหยียบย่ำบนหอกนับพันเล่ม ให้รู้ว่าความเจ็บที่เคยส่งต่อไปนั้น มันแหลมคมเพียงใด เสียงกรีดร้องระงมขึ้นจากวิญญาณมากมายรอบข้าง บางดวงถูกหอกเสียบจนร่างลอยค้างกลางอากาศ บางดวงพยายามจะดิ้น แต่กลับโดนเสียบเพิ่มเข้าไปอีก สมภพมองภาพนั้นอย่างสิ้นหวัง น้ำตาไหลพราก เขารู้แล้วว่าไม่มีทางหนี ไม่มีอำนาจ ไม่มีสมบัติ ไม่มีใครช่วยได้ เหลือเพียงตนกับผลกรรมที่ทำไว้เท่านั้น นรกแต่ละขุมไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทรมานโดยไร้ความหมาย แต่เพื่อให้วิญญาณได้เรียนรู้ว่าการกระทำทุกอย่างมีผลของมันเสมอ และความเจ็บปวดที่เคยทำให้ผู้อื่นต้องทน วันหนึ่งย่อมย้อนกลับมาสู่ตนเอง เสียงลมหายใจหอบของสมภพดังชัดขึ้น เขากำลังจะถูกลากไปยังนรกขุมถัดไป ขุมแห่งความหนาวเหน็บ เสียงลมหนาวพัดวู วู หลังจากผ่านความร้อนแรงของไฟนรก และความเจ็บแสบจากหอกเหล็ก สมภพคิดว่าไม่มีสิ่งใดเลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้ว แต่เขาคิดผิด อสูรลากร่างของเขามายังอีกขุมหนึ่ง ที่ตรงหน้ามองไปไกลสุดสายตา ไม่มีไฟ ไม่มีเพลิง มีแต่หิมะสีขาวโพลน และสายลมที่พัดแรงจนแทบฉีกผิวหนังออกเป็นชิ้นๆ
นี่คือขุมนรกแห่งความหนาวเหน็บ อุณหภูมิต่ำกว่าที่มนุษย์คนใดจะทนได้ ร่างของสมภพถูกโยนลงไปกลางทะเลน้ำแข็ง ทันทีที่สัมผัส ผิวหนังแข็งตัวเหมือนหิน เลือดในร่างเหมือนหยุดไหล กล้ามเนื้อหดเกร็ง เขาสั่นสะท้าน หายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนกระดูกจะหักออกทีละท่อน เพราะความเย็นบีบคั้น เสียงฟันกระทบกัน กาก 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 สมภพกรีดร้อง แต่เสียงกรีดร้องกลับถูกสารลมหนาวพัดหายไป นี่คือผลกรรมจากความเย็นชาในหัวใจเขา ที่เคยเพิกเฉยต่อความทุกข์ของผู้อื่น ไม่เคยยื่นมือช่วยใคร ไม่เคยสงสารแม้แต่คนที่ร้องขอ วันนี้เขาได้ลิ้มรสความเย็นชาที่ตนเคยสร้างขึ้นมาเอง เสียงโซ่เหล็กกระทบพื้นอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนาน สมภพถูกลากออกจากทะเลน้ำแข็ง เขาคิดว่าอาจพ้นจากความทุกข์ แต่เบื้องหน้ากลับเต็มไปด้วยเสียงแหลมแสบหู เสียงเห่าหอน เสียงปีกกระพือ เขาเงยหน้าขึ้น แล้วก็เห็นฝูงสัตว์นรกนับไม่ถ้วน บางตัวเป็นสุนัขดำตาแรง น้ำลายไหลยืด มีเขี้ยวยาวแหลมคม บางตัวเป็นอีกาปีกดำใหญ่ ร่างกายเหมือนเหล็ก กลิ่นเหม็นไหม้ลอยออกมาจากปากของมัน ทันใดนั้น อสูรผลักสมภพลงไปท่ามกลางฝูงสัตว์นรกเหล่านั้น เสียงกัดฉีก แควก กรอด ทันทีที่ร่างเขาล้มลง สุนัขนรกพุ่งเข้ากัดแขนขา ฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆ อีกานรกโฉบลงมาจิกตาและศีรษะของเขา เลือดไหลอาบทั่วร่าง เขากรีดร้องสุดเสียง แต่สัตว์นรกกลับยิ่งกระหาย มันกัดกินเขาอย่างไม่ปราณี เนื้อขาดแล้วก็กลับงอกใหม่ แล้วก็ถูกกัดซ้ำอีกครั้ง ไม่มีความตาย มีแต่การกัดกินไม่สิ้นสุด นี่คือผลกรรมจากความโลภและการกินบนแรงผู้อื่น ครั้งหนึ่ง สมภพเคยใช้เงินซื้อความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น เคยบังคับแรงงาน กอบโกยผลประโยชน์ โดยไม่สนว่าคนอื่นจะเดือดร้อนอย่างไร
วันนี้เขาเองได้กลายเป็นอาหารให้ผู้อื่นกัดกิน เพื่อเรียนรู้ว่าความหิวกระหายของกิเลสมันไม่ต่างอะไรจากสัตว์นรกเหล่านี้เลย เสียงสมภพร้องโหยหวนต่อเนื่อง ท่ามกลางความเจ็บปวดที่ไร้ทางหนี สมภพเริ่มหมดแรง หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมชีวิตเราต้องลงเอยเช่นนี้ สมบัติที่หามาได้มันหายไปไหนหมด ทำไมไม่มีใครช่วยเราเลย และแล้วภาพเล็กๆจากอดีตก็เริ่มแวบขึ้นมาในใจ เขาเห็นภาพตัวเองตอนเด็ก เคยตักบาตรกับแม่ เคยยกมือไหว้พระด้วยใจใส่ซื่อ ภาพเหล่านั้นเหมือนแสงเล็กๆที่ส่องขึ้นมาในความมืด แม้จะถูกสัตว์นรกกัดกินไม่หยุด แต่ในใจของสมภพมีบางสิ่งที่เริ่มเปลี่ยน เขาเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งชีวิต มันคือการสร้างนรกขึ้นด้วยมือตัวเอง และในความทุกข์ทรมานนี้ ความสำนึกเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นครั้งแรก เสียงสัตว์นรกค่อยๆเบาลง เหมือนฉากจบตอน แต่เส้นทางแห่งนรกยังไม่จบเพียงเท่านี้ สิ่งที่สมภพกำลังจะเผชิญต่อไป คือการเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อวิญญาณยังคงถูกเวียนว่ายอยู่ในขุมนรกต่างๆ เสียงร่ำไห้ยังคงดังก้อง แต่ท่ามกลางความมืดนั้น เขาเริ่มหยุดมอง ไม่ใช่เพียงแต่ทนทุกข์ เขาเห็นว่าวิญญาณที่ถูกทรมานไม่ต่างจากตน ล้วนเคยเป็นคนมาก่อน ทุกคนเคยหัวเราะ ร้องไห้ มีครอบครัว มีความหวัง แต่เพราะการกระทำของตนเอง กรรมจึงฉุดลงมาอยู่ณที่แห่งนี้ ยิ่งมอง ยิ่งเข้าใจว่า นี่มิใช่การลงโทษที่ใครหยิบยื่นให้ แต่เป็นผลของกรรมที่สร้างขึ้นเอง จุดเปลี่ยนในใจ เสียงหนึ่งแผ่วเบาดังขึ้นในความคิด ถ้าเจ้ารู้แล้วว่ากรรมหนักเป็นเหตุแห่งทุกข์ เจ้าจะยอมปล่อยวางความโกรธ ความพยาบาทหรือไม่ เขาเริ่มร้องไห้ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเจ็บปวดทางกาย หากเพราะหัวใจเริ่มแตกออกจากความดื้อดึง เขาเริ่มรู้ว่า ความทุกข์นี้มิใช่ชั่วนิรันดร์ หากแต่เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ แสงแห่งปัญญาเล็กๆ เขาเห็นภาพชีวิตเก่า ภาพวันที่เคยโกหก ภาพวันที่เคยหักหลังคนอื่น ภาพวันที่เคยใช้ความโกรธทำร้ายผู้คน ทั้งหมดหวนกลับมาไม่ใช่เพื่อซ้ำเติม แต่เพื่อสอน ทุกการกระทำไม่สูญหายไปไหนเลย เขาเริ่มภาวนาในใจ แม้ไม่รู้ใครจะได้ยิน หากได้เกิดใหม่อีกครั้ง ข้าจะไม่เดินทางสายเดิมอีกต่อไป
การตระหนักรู้ร่วมกัน เมื่อเขาเปลี่ยนใจ ความโกรธที่เคยสะสมในวิญญาณกลับค่อยๆเบาบาง เขามองไปยังวิญญาณอื่นๆที่ยังร่ำไห้ เขาเห็นพวกเขาไม่ต่างจากตน จึงเกิดเมตตาแผ่วๆ แม้เพียงเล็กน้อย แต่เป็นจุดเริ่มแห่งการเปลี่ยนแปลง เสียงยมทูตกล่าวขึ้น นี่แหละการเรียนรู้ กรรมหนักเจ้าหนีไม่พ้น แต่การยอมรับผิดและเกิดเมตตา คือทางเดียวที่เจ้าจะก้าวต่อไปได้ ในขุมนรกแม้จะมืดมิด แต่ยังมีประกายแห่งความเข้าใจที่จุดขึ้นได้ หากใจยอมเปลี่ยน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการกลับคืนสู่เส้นทางแห่งการแก้ไข เสียงลมเบาๆ ผสมเสียงระฆังดังไกลๆ หลังจากผ่านทุกขุมทรมาน สมภพนอนหอบเหนื่อยบนพื้นนรก ร่างกายเขาเต็มไปด้วยรอยแผลและรอยไหม้ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทางกายอีกต่อไป เพราะในใจเขาเริ่มเกิดสิ่งหนึ่ง การตระหนักรู้ การเผชิญหน้ากับตัวเอง เสียงพระยายมราชดังขึ้นอีกครั้ง สมภพ เจ้าได้เห็นแล้วว่าผลกรรมที่เจ้าก่อไว้ส่งผลต่อวิญญาณเจ้าทุกลมหายใจ ตอนนี้ข้าจะให้โอกาสสุดท้าย เจ้าสามารถเลือกได้ว่าจะนำบทเรียนนี้ไปสร้างชีวิตใหม่หรือไม่ สมภพเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลพราก ข้าตระหนักแล้ว ข้าจะไม่กลับไปใช้ชีวิตเดิมอีก ข้าจะสำนึกในกรรมและทำดีให้มากที่สุด เสียงพระยายมราชเอื้อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนลง เจ้าจะได้รับโอกาสให้กลับไปเกิดใหม่ ใช้ชีวิตด้วยความเมตตา ความซื่อสัตย์ และความเข้าใจในทุกสิ่ง แต่จงจำไว้ ผลกรรมจะตามเจ้าเสมอ หากเจ้าลืมบทเรียนที่เพิ่งเรียนรู้ การกลับคืนสู่ชีวิตใหม่
สมภพรู้สึกเหมือนลอยขึ้นจากขุมนรก ทุกความเจ็บปวดค่อยๆจางหายไป แสงสีทองอบอุ่นล้อมร่าง เขาสูดหายใจลึกๆ และรู้สึกถึงร่างกายมนุษย์อีกครั้ง ครั้งนี้เขาเกิดใหม่ด้วยหัวใจที่ตระหนักรู้และอ่อนโยน เขามองโลกด้วยสายตาเปลี่ยนไป เห็นคุณค่าของชีวิต ความเมตตาต่อผู้อื่น ความสำคัญของการไม่ทำร้ายใคร เขารู้แล้วว่า การใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง ไม่ใช่เพื่อหลีกหนีความทุกข์ แต่เพื่อสร้างความสุขให้กับตนเองและผู้อื่น เรื่องราวของสมภพอาจเป็นเงาสะท้อนของชีวิตใครหลายคน กรรมคือผลแห่งการกระทำของเรา ไม่ว่าดีหรือชั่ว และนรกมิใช่เพียงเรื่องเล่าหรือความเชื่อ แต่คือสัญลักษณ์ของผลแห่งความประมาท และกิเลสที่สะสมมา หากเรายังมีลมหายใจอยู่ ให้ใช้โอกาสนั้นด้วยความตระหนัก ทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ แก้ไขความผิดที่ทำไว้ และเกิดเมตตาต่อผู้อื่น นี่คือวิธีเดียวที่เราจะไม่สร้างนรกให้ตนเอง แม้ไม่ต้องรอให้ความตายมาหาเรา นี่คือจุดสิ้นสุดของเส้นทางสู่ประตูยมโลกของสมภพ แต่สำหรับเราที่ยังมีชีวิตอยู่ ทุกวินาทีคือโอกาสแห่งการสร้างกรรมดี ทุกการกระทำคือเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตใหม่ ขอให้ผู้ฟังทุกคน ตระหนัก และเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเมตตา สวัสดีค่ะ